สวัสดีครับผมวันนี้จะทำขนมจีนแกงไก่ ซึ่งพอผมลองได้กินแล้วได้ศึกษามันแล้วมันมีความคล้ายกับแกงไก่ไทยมากแต่สิ่งที่ต่างคือเขาจะใส่ตับแกงไก่ปกติแกงไก่บ้านเราบางคนจะไม่ใส่
อืม ไม่ใส่
นะครับวันนี้ผมก็เลยจะเอาไอเดียของเขามาใส่ด้วยเพราะใส่ตับแล้วมันอร่อย
อืม
และเขาไม่ได้ใส่ฟักเขาจะใช้ไก่สับแล้วราดบนขนมจีน
โอ้
แต่ทีนี้ความสำคัญที่สุดในการทำแกงไก่หรือขนมจีนแกงไก่พี่ต้องเข้าใจก่อนว่าแกงไก่เนี่ย มันจะไม่มันเหมือนกับแกงเขียวหวานถูกไหมครับมันจะไม่ข้นเหมือนแกงเขียวหวานเวลาเรากินแกงไก่อร่อยอร่อยมันจะซดน้ำได้หน่อยบางที่ก็ออกไปทางแบบเซิงใสๆเลยเพราะฉะนั้นต้องมาดูว่าจะทำยังไงให้กะทิมันไม่มันโอเวอร์เกินไปมันกำลังดีกำลังอร่อยเดี๋ยวผมทำให้ดูวันนี้อ่ะอันดับแรกมาดูเรื่องฟักกันก่อนวันนี้ผมใช้ฟักอ่อน ฟักอ่อนเหมาะสำหรับคนทำกินเองอย่างเราทำง่ายทำเร็วทำสะดวกแต่ถ้าถามถึงความเข้มข้นและรสชาติที่เข้มข้นฟักแก่จะมากกว่า
อืม
แต่ฟักแก่จะต้มให้นิ่มยากกว่าฟักอ่อนต้มแป๊บเดียวก็นิ่มเพราะฉะนั้น ทำแกงไก่น้ำแกงค่อนข้างเข้มข้นจัดจ้านอยู่แล้วใช้ฟักอ่อนได้เร็วและสะดวกแต่ถ้าทำแบบพวกต้มแบบต้มจืดต้มนานๆต้มให้เปื่อยเนี่ยพี่ต้องใช้ฟักแก่ถ้าพี่ใช้ฟักอ่อนเละเป็นโจ๊กครับนะ
ค่ะ
อ่ะปอกเลยเดี๋ยวหยิบที่ปอกก่อน
อืมมาค่ะ
ได้เดี๋ยวพี่ไปหยิบมา แล้ววันนี้ไก่ก็จะมีสะโพกแล้วก็นี่
เครื่องใน
ตั บเลือดขาดไม่ได้อยู่แล้วขนมจีนแกงไก่ต้องมีเลือดถ้าไม่มีเลือดนี่ไม่ใช่ขนมจีนแกงไก่ละ
แล้วพริกแกงคือแบบละเอียดมาก
แล้วผมจะบอกเลยว่าเมนูนี้คือเมนูยอดฮิต แต่ ถ้าร้านข้าวแกงใครอยู่ร้านข้าวแกงเอาไปทำขายพี่จะรู้ว่าเมนูนี้กำไรดีมาก พี่เชื่อไหมผมซื้อของทั้งหมดตรงนี้เลยนะ คิดเป็นเงินอ่ะ112 บาทเอง
โอ้โห
ขนมจีนด้วยเนี่ย
รวมขนมจีน
มาพี่ซื้อมา112 บาทพี่ทำบิลมาเบิกออฟฟิศ
ถูกมาก
เพราะว่าไก่มันราคาไม่แพง
อืม
แล้วฟักอ่ะมันได้ปริมาณเยอะกว่าผักอื่นในราคาที่เท่ากัน
อืม
มันเลยทำให้เมนูนี้เวลาพี่ไปร้านข้าวแกงพี่มักจะเจอแกงฟักแกงฟัก
แกงฟักต้องมี
มันถูกไง
ต้มจืดฟักต้องมี
ใช่
อ๋อ
นั่นแหละ
ฟักมันได้เยอะกว่า
เรามาดูกัน
แต่ราคามันถูก
ผ่าครึ่งเลย อันนี้ฟักอ่อนใช้ง่ายนะ ฟักนี่มีสรรพคุณนะเบาหวานนี่ดีเลยนะ เบาหวานดีเป็นธาตุเย็นแก้ร้อนในนะ เป็นธาตุเย็นก็จะแก้ร้อนในได้ดีเลยอ่ะปอกเปลือกก่อน ทำไมไม่ปอกก่อนผ่าวะ เฮ้ยนะพี่เป็นเชฟก็ไม่ใช่ว่าจะพลาดไม่ได้นะพลาดเหมือนกัน เนี่ยปอกก่อนผ่าก็ถือก็จับง่ายแล้วเห็นไหม นะไปผ่าก่อนปอกไงจับยากเลยเห็นไหม บางทีมันคุยมันไลฟ์ไปด้วยคุยไปด้วยทำไปด้วยพี่นะสติสตางค์มันก็ไม่อยู่กับตัวเหมือนกันบางครั้งนะ
เพลินเพลิน มัน
โอเค
นี่
มาเลือดไก่ เลือดไก่เนี่ยพี่ ถ้าเกิดพี่ซื้อเจ้าดีๆซื้ออะไรมานะพี่ดม ถ้าไม่เหม็นพี่แกงได้เลยแต่ถ้ามันเหม็นเนี่ย
อืม
จริงๆถ้ามันเหม็นก็ไม่ควรซื้อแล้วนะ
ไม่ถ้ามันเหม็นก็คือก็ไปหาร้านอื่นไม่ใช่จำเป็นที่พี่จะมาซื้อ
คือผมจะบอกวิธีแก้ซึ่งแบบอันนี้ก็เป็นอันนึงที่ผมขำเหมือนกันนะผมก็ดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเขาก็บอกวิธีแก้เลือดไก่ที่เหม็นคือให้เอาไปต้มน้ำใส่ขิงใส่ใบเตย
อืม
แต่วิธีที่ดีที่สุดอ่ะก็คือเหม็นก็อย่าซื้อสิวะ
ก็ไปซื้อ ก็ไปซื้อร้านอื่น
จะไปซื้อแล้วมาแก้ทำไมเราไม่เข้าใจแต่ก็บางคนเขาอาจจะแบบไม่
เผื่อหาไม่ได้
แบบอาจจะเก็บไว้นานอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ว่ากันนะแต่ผมก็งงไงก็เหม็นก็จะซื้อดิ มาหั่นเลือดไก่ก่อน
อืม วันนี้
สะใจอีกแล้วซื้อขนมจีนมาให้เลยวันนี้
ใช่ ไม่ต้องหุงข้าวแล้ว ยายออนได้กินกับข้าวเชฟบุ๊กทุกวัน
อ้าวแล้วดีด้วยเพราะว่า
<laughs> ดีด้วย
ยายออนป่วยอยู่แล้วกับข้าวผมไม่มีผงชูรส
ใช่ ใช่แม่หนูห้ามแม่หนูทำกับข้าวเพราะแม่ทำใส่ผงชูรสเยอะมาก หนูก็บอกไม่ต้องทำเดี๋ยวห่อกับข้าวเชฟบุ๊กมา
ผม แล้วผมเจอเรื่องตลกมากครับผมไปต่างจังหวัดเจอชาวบ้านเขาทำอาหาร เขาก็จะทำอาหารในรายการใช่ไหม
อืม
แล้วก็เขาก็จะติดนิสัยใส่ผงชูรส
อ่า
ผมก็บอกว่าโอ้ในรายการเราไม่ใช้ผงชูรสนะพี่เขาก็ไปหยิบผงปรุงรสอะเอาง่ายๆรสดีมาใส่ อ่ะงั้นเราใส่รสดีนะมันก็ผงชูรสอะพี่ เอ
เขาไม่ได้อ่านข้างๆนะเปล่า
อใช่ ผมก็เลยหมดปัญหาเพราะว่าตอนนี้
นี่
ผมมีผงปรุงรสตาเชฟบุ๊ก ถุงก็เท่าไหร่นะไม
120 บาท500 กรัม
120 บาทครึ่งกิโลนะถูกมากนะทำมาจากหมูแท้ๆมีหมูมีกระเทียมมีพริกไทยมีน้ำตาลแล้วก็มีเกลือมันเป็นผงที่เหมาะทำน้ำซุปมันมาจากการทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวขายนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยซื้อ2ถุงส่งฟรีรหัสไมล์จำได้ไหม
ใช่ พิมพ์รหัส3ปอปลารอเรือค่ะ3ปอปลารอเรือผงปรุงรสนะคะ
ไหนไหนก็เอามาแล้วผมใช้ตลอดเลย
ใช่
ใช้หมักเนื้อสัตว์ก็ได้ใช้ทำน้ำซุปก็ได้อย่างเงี้ยอย่างตัวเนื้อไก่เงี้ยเราใส่นี้หมักไปเลย
ให้มีรสชาติ
ให้มีรสชาติแล้วก็ไม่มีผงชูรส
อืม ไม่มีผงชูรสใช่
ไม่มีสารกันบูด นะครับเก็บได้ประมาณ6เดือนพี่ถ้าใครจะเก็บนานกว่านั้นเอาเข้าตู้เย็น
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดมันแข็งเป็นก้อนพี่ไม่ต้องตกใจเราไม่ได้ใส่สารเสริมมันเป็นธรรมชาติของมันเลย
ใช้ได้เหมือนกันค่ะ
ใช้ได้เหมือนกันเลยก็คือมันไม่ได้เสียนะครับ
มันก็เหมือนทั่วไปเลยค่ะทั่วไปก็ เป็นก้อน
ใช่ทั่วไปมันก็เป็นก้อนยี่ห้อดังๆนะ
ค่ะ
แล้วของผมจะเค็มน้อยกว่าอย่างที่บอกไงแม่ไม้เป็นไตก็จะกินได้เพราะว่าถ้าเป็นผงปรุงรสทั่วไปที่พี่เจอกันนะพี่ลองเอามาแตะลิ้นดิชาเลย
ใช่ ค่ะ
ชาลิ้นเลย อันนี้ผมล้างทำความสะอาดมาแล้วนะพี่นะครับเนื้อไก่ก็ขยำนิดนึง หมักถือว่าหมักไป
อืม
คือตั้งแต่มีผงปรุงรสเนี่ยทำอาหารอร่อยขึ้นเยอะเลย เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมเวลาเราจะทำอาหารให้อร่อยเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ยอผงปรุงรสตัวเองเวลาทำอาหารให้อร่อยเนี่ยเวลาใช้น้ำซุปกับน้ำเปล่าพี่ว่าต่างกันไหม
ต่าง
ต่างแล้วผมใช้ผงปรุงรสในการทำน้ำซุปไงมันเลยอร่อยอ่ะเปิดไฟแล้วจ้ามา คราวนี้หลักสำคัญในการทำแกงไก่เราบอกแล้วว่า แกงไก่ ไม่เอามันเยอะ
อืม
นะครับไม่เอามันเยอะเพราะฉะนั้นอันดับแรกก่อนอันนี้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วจะมันเยอะมันน้อยเราไม่ใช้น้ำมันผัดเพราะถ้าน้ำมันผัดยิ่งเลี่ยนถูกไหมครับน้ำมันพืชกับกะทิแตกมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วกะทิแตกมันอร่อยกว่าเพราะฉะนั้นอันนี้คือหัวกะทิเข้มข้นพี่ใส่ไปเลยจริงๆอันนี้มันใช้ตะหลิวเหล็กได้นะแต่ผมอะ
เนี่ย เสียงคนดัง
เสียวฟัน เดี๋ยวผมใช้ตะหลิวซิลิโคนให้ดูแล้วกันว่าตะหลิวซิลิโคนที่เราแถมมันใช้ได้จริง
พี่ก็มันเสียวฟัน เดือดเดือดเป็นยังไงนี่
นี่แล้วมันเดือดดีมากเลยนะพี่ดูดิ316กับพี่เนาะสแตนเลส316 316นี่เขาจะเรียกว่าเกรดการแพทย์
ค่ะ
พอมันเริ่มแตกมันนิดๆพี่อาจจะดูไม่เห็นแต่มันจะเห็นตามขอบไม่นะนี่ขอบนี้
ค่ะ
นี่เนี่ยเริ่มแตกมันเห็นไหม
เห็นเลย อืม
พอมันเริ่มแตกมันแบบนี้แล้วพี่ค่อยใส่พริกแกงเด้อ
ค่ะ
บางคนก็ใส่กะทิแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปเลยมันก็เป็นพริกแกงผัดกะทิไงเราบอกแล้วเอาพริกแกงผัดกับน้ำมัน จากกะทิซึ่งบางร้านก็เอาพริกแกงไปผัดน้ำมันพืชเลยเพื่อความเร็วถามว่าผิดไหมไม่ผิด
ค่ะ
แต่แค่รสชาติมันต่างกันอย่าไปบอกว่าใครเขาทำอาหารผิดพี่คนเราก็ชอบไม่เหมือนกัน ผมบอกว่าผมใช้น้ำมันจากกะทิแล้วอร่อยบางคนก็บอกชอบกินน้ำมันพืชทำไมอะบุ๊กอ้าว
อืม
ก็จบไงเราจะไปเถียงอะไรเขาล่ะใช่ไหม
ใช่
แล้วบอกเอ้ยเอาน้ำมันเอามันกะทิมาผัดอร่อยกว่าอ้าวพี่ชอบกินน้ำมันปลามันทำไมอะพี่เทกรอกปากเลยอะทำไมอะก็จบเขาไงเราก็ว่าอะไรไม่ได้ก็จบเหมือนกันนี่เติมไปนิดนึงแล้วผัด
ค่อยๆเติมนะคะ
ต้องใช้น้อยๆเพราะว่าบอกแล้วว่าแกงไก่จะมันไม่เยอะเหมือนแกงเขียวหวานนะอันนี้ผมไปเบาไฟมัน กระทะมันร้อนดีแล้วก็ผัดไปเหมือนเดิมพี่ผัดจนกว่าจะหอม ใจเย็นๆพี่การทำแกงไทยเนี่ยทำให้อร่อยเพราะใจร้อน
อืมมันไม่เข้าเครื่องใช่ไหมคะ
อาหารไทยอะใจเย็น ถูกต้องมันไม่เข้าเครื่องอาหารไทยมันต้องใจเย็นพี่ พี่ไม่สังเกตหรอว่าแบบทำไมเวลาคุณยายคุณแม่พี่ทำกับข้าวอ่ะนานนาน
อืม
พี่ไปดูคนโบราณเวลาเขาทำกับข้าวอ่ะกินเย็นเนี่ย
เคี่ยวอยู่นั่นน่ะ
บ่ายทำแล้วนะ
ใช่บ้านหนูก็เป็น
เออ
บ่ายทำ
แต่สมัยเนี้ยวัยรุ่นเราคนสมัยใหม่ทำกับข้าวเนี่ยกิน6 โมง 5 โมงทำ
ใช่
มันเลยรสชาติไม่เหมือนกันเฮ้ยกระทะมันก็ไม่ติดว่ะไม้
อืม
ผมไม่ได้ขายเรื่องไม่ติดนะผมขายว่ามันเป็นสแตนเลส
ค่ะ
แต่สแตนเลสอะถ้าอุณหภูมิมันถึงมันไม่ติดพี่ ขออีกหน่อย
น้ำมันมะพร้าวกะทิอันไหนหอมอร่อยกว่ากันคะ
อ๋อผมบอกพี่อย่างนี้ก่อนน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันมี2แบบไอ้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยมันเอามาทำอาหารไม่ได้นะมันเปลืองมันเป็นการสกัดแบบเย็นมันไม่เอามาโดนความร้อน ส่วนไอ้น้ำมันมะพร้าวสกัดแบบที่ทำอาหารเนี่ย
อืม
ในท้องตลาดอ่ะมันแทบจะไม่มีเลยพี่มันมีแต่ผสม
อืม
<coughs> แต่ถามว่า ใช้น้ำมันมะพร้าวก็ได้ จริงๆเราก็ดีกว่ามานั่งรอน้ำมันจากกะทิอีกแต่ที่เขาไม่ใช้กันเพราะมันแพงจ้ะ
อืมใช่
น้ำมันมะพร้าวแพงกว่ากะทิเยอะเลยพี่
ที่ทอดแล้วเป็นฟองอ่ะ
ใช่แพงจ้ะ แต่ส่วนใหญ่ที่เขาใช้น้ำมันมะพร้าวในการทำอาหารมันจะเป็นน้ำมันผสม น้ำมันมะพร้าวผสมน้ำมันปาล์มเขาจะเรียกว่าน้ำมันบัว
อืม
น้ำมันบัวไม่ใช่จากดอกบัวครับยี่ห้อมันชื่อบัว
ใช้เครื่องแกงอะไรคะ
พริกแกงเผ็ดครับโอ้ลืมบอกใช่ไหมขอโทษพี่พริกแกงเผ็ด
พริกแกงเผ็ดนะคะ
นะครับแกงไก่ใช้พริกแกงเผ็ดครับ ไอ้พวกเครื่องแกงเนี่ยผมไม่เคยสอนพี่ทำเลยนะอันนี้ผมแบบผมก็เป็นคนที่แบบไม่ต้องแอคหรือไม่ต้องกักอะไรนะคือผมก็เป็นคนที่ตำเครื่องแกงไม่ค่อยเก่งพี่ผมก็เลยแนะนำว่าหาเจ้าประจำประจำสักร้านหนึ่งแล้วก็ไปซื้อเขาประจำประจำแล้วเขาก็จะแนะนำเราเองแหละแค่นั้นแหละง่ายๆเนี่ยพี่ดูมันแล้วเห็นไหมมันออกมาแล้ว
มันแตกแล้วนะ
มันแตกแล้วเนี่ยอร่อยแล้วเนี่ยเห็นไหม
อืม
นะมันขึ้นแล้วอย่างเงี้ยได้แล้ว หอมแล้วอ่ะเอาอะไรลงไปผัดเอาไก่ผัด ไก่เมื่อกี้หมักด้วยผงปรุงรสนิดนึง
ค่ะ
อ่ะเอาตับลงไปผัดได้เลยแต่ว่าเลือดไม่ได้นะเลือดผัดไม่ได้นะเลือดผัดเละเด้อ
อย่าใส่ลงไปพร้อมกันนะคะ นี่โอ้โห
ผัดไปเลย
แล้วหอมแกงมาก
หอมมาก
นี่กินเดือนได้พรุ่งนี้นะเนี่ย
ใช่เดี๋ยวเตรียมทำน้ำซุปก่อน
พริกแกงแดงใช่ไหมพริกแกงเผ็ดเลยค่ะพี่
ใช่พริกแกงเผ็ดพริกแกงแดงครับพี่ใช่ใช่พริกแกงแดง บางคนก็เรียกแกงเผ็ดบางคนก็เรียกแกงแดงใช่แกงแดงครับ ที่เอาไปผัดเผ็ดนั่นแหละพี่อันเดียวกัน
ค่ะ
นะครับคือเป็นพริกแกงพื้นฐานแล้วแหละ แต่บางสูตรผมเห็นเขาก็ใช้พริกแกงคั่วก็มีนะมันแล้วแต่ความชอบนะพี่นะพริกแกงคั่วกับพริกแกงแดงต่างกันยังไงถ้าบอกเรื่องส่วนผสมมันจะยาวเหยียดเลยพี่เอาง่ายๆก็คือว่าถ้าเป็นพริกแกงคั่ว มันจะเผ็ดน้อยกว่าพริกแกงแดงแต่ทีนี้แกงไก่กับขนมจีนอ่ะใช้พริกแกงแดงดีกว่ามันจะได้ออกเผ็ดๆหน่อยส่วนใหญ่พวกแกงคั่วเวลาเรากินมันจะออกไปทางหวานๆถูกไหม
ค่ะ
วันนี้เราใช้พริกแกงเผ็ดดีกว่ามันก็จะเข้ากับขนมจีนได้ดีกว่าไงถ้าพี่ไปใช้พริกแกงคั่วเดี๋ยวมันไม่เข้า
อืม
ไก่มันชิ้นใหญ่ไปหน่อยขอตัด กระทะตัวนี้มันใช้ตะหลิวเหล็กได้นะพี่ไม่ต้องพะวง คือใครที่มีกระทะเคลือบอยู่แล้วควรมีกระทะแบบนี้เผื่อเอาไว้ เนี่ยกระทะเคลือบก็ใช้กับเมนูที่มันจะติดกระทะแบบนี้ก็ใช้กับเมนูที่มันไม่ติดมันจะได้ไม่ทำให้กระทะเคลือบมันเสียเร็วมันเสียดายของของมันแพง
ค่ะ
อ่ะตัวนี้น้ำซุป
เพิ่งรู้ว่าทำแกงใช้ไฟอ่อน
จริงๆไม่อ่อนนะพี่แต่ว่าผมผัดไม่ทันผมก็เลยเบา เรียกว่ากลางๆดีกว่าพี่ให้มันเกรียมๆนี่อ่ะน้ำซุปก็น้ำสักเนี่ยหนึ่งชามก็ใส่ผงปรุงรสเชฟบุ๊กไปถ้วยหนึ่ง
ๆโอ้ย
ใส่ผงปรุงรสเชฟบุ๊คไปช้อนหนึ่งแค่นี้
ช้อนชานะคะ
ช้อนชาพี่ก็ได้น้ำซุปแล้วพี่ไม่ต้องมาเสียเวลานี่แหละนี่คือความต่างที่ผมบอกไงว่าถ้าเราทำแกงเขียวหวานตอนนี้เราจะใส่หางกะทิ
ค่ะ
แต่ถ้าเราทำแกงไก่ตอนนี้เราใส่น้ำเปล่า น้ำซุปไม่ใช่น้ำเปล่าน้ำซุปเนี่ยผมใส่น้ำซุป เห็นนะ มันต่างกันนะ
อืม
ถูกไหมเพราะว่าแกงเขียวหวานเนี่ยมันจะข้นมากกว่าแกงไก่แกงไก่มันจะใสกว่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมจะใส่น้ำเปล่า
ค่ะ
ลงไปอ่ะเติมอีกนิดนึง
ขอบคุณสามปลาปลารอเรือค่ะ
ซึ่งน้ำเปล่ามันจะไม่อร่อยเท่าน้ำซุปไงเราก็เลยใช้ทำน้ำซุปทางลัดแค่เอาผงเชฟบุ๊กไปคนเสร็จเลย
ค่ะ
น้ำซุปผงน้ำซุปผมมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันมาจากร้านก๋วยเตี๋ยว มันมาจากร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งที่ผมถูกใจแล้วผมก็เลยไปคุยกับเขาจนได้มา
อ๋อ พี่ซูซี่เดี๋ยวหนูไปตอบนะคะพี่ขาตอนนี้เขากลับบ้านกันแล้วเหลือแอดมินหนูคนเดียวเดี๋ยวหนูไปตอบนะ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวน้องไมค์ไลฟ์สดเสร็จแล้วไปตอบให้ใครที่ทักไว้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวไปตอบอ่ะ
แล้วพริกแกงป่าใช้พริกแกงแดงเป็นเบสได้ไหมคะ
เท่าที่ผมเคยเจอนะครับผมก็เจอเขาจะใช้พริกแกงแดงแล้วเขาจะตำพริกกับกระเทียมเพิ่มไปอีกให้มันเผ็ด
อืม
นะครับเป็นแบบวิธีทางลัดง่ายๆนะแกงป่า
ค่ะ อืมน่ากินแค่นี้ก็น่ากินเลย ขอบคุณสามปอปลารอเรือเท่ากับสองค่ะ
เดือดแล้ว หม้อมีฝาก็ดีอย่างเงี้ยแหละเดือดเร็ว
อืม เนี่ย เดือดเลย
ดูควัน เนี่ยหม้อมันร้อนเร็วมากเลยพี่ดูควันมันดิเท่มาก
แล้วมันดูวนอะ
คือ
วนอยู่ในหม้อ
ลักษณะของหม้อทรงกระสวยแบบนี้ ที่จริงๆแล้วมันถูกดีไซน์มาเป็นซึ้งถ้าใครนึกถึงหม้อแอมเวย์สมัยก่อนที่ใบเป็นหมื่นนะพี่เห็นไหมเห็นความร้อนไหมมันจะเป็นวนปกติซึ้งเนี่ยมันจะวิ่งขึ้น อันนี้มันจะวนเห็นไหม
ค่ะ
แบบนี้
สุดยอดจ้า
อ่ะเดือดแล้วพี่เร็วมาก เสร็จแล้วมาปรุงรสกัน ปรุงรสก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวนะ น้ำตาลมะพร้าวนะ น้ำตาลมะพร้าวแต่ว่าแกงไก่จะไม่หวานเหมือนเขียวหวานนะก็ใส่เล็กน้อยผมก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวไปนิดหน่อยพอ มันมีรสหวานแต่ไม่ได้หวานเหมือนเขียวหวานหวานน้อยกว่าก็ใส่ไปนิดหน่อยแต่คำว่าหวานน้อยของผมไม่มีอยู่จริงหรอกพี่ สำหรับเชฟบุ๊กแล้วหวานน้อยไม่มีจริงเกลือไม่ต้องนะเพราะในพริกแกงโดยธรรมชาติเขาจะมีเกลืออยู่แล้วนะครับ นั่นก็น้ำตาลลงไปแล้วก็น้ำปลาทีนี้ควรจะชิมซะก่อนเพราะว่า พริกแกงแต่ละเจ้าเนี่ยมันจะเค็มไม่เท่ากัน ถ้าพี่ไม่ชิมนะเดี๋ยวมันเจอพริกแกงบางเจ้าเค็มจัดๆนะ เอาเงี้ยพริกแกงที่ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตที่เป็นห่อ ผมรับรองแม่งเค็มทุกเจ้า
อืม
เพราะว่าเขาใช้เกลือทำให้มันยืดอายุไง
อ๋อ
นิดหน่อยเค็มน้อย อีกจะปื๊ด น้ำปลาพี่อาหารไทยโบราณ
ปรุงแค่นี้
อุ้ยเดี๋ยวแม่มากินนี่หว่าลืม
อืม
แม่มาเป็นไตกินเค็มเยอะไม่ได้
เวลาที่แม่ค้าทำขายเขาใส่กะทิ ไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ไงผมก็เลยบอกให้พี่ใช้สูตรผม แล้วมันจะไม่เลี่ยนนะครับเวลากินกับขนมจีนเนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วถ้าเชฟบุ๊กปรุง
อืม ผม
ไม่หวานไม่มีจริง เชฟ
เมื่อเช้าผัดมะเขือยาวตามเชฟสีสวยเลยค่ะอร่อยดี
ขอบคุณนะครับผมมา ใครยังไม่ดูก็ไปดูย้อนหลังใครอยากดูย้อนหลังเยอะๆอ่ะไปที่ YouTube ชื่อว่าครัวเชฟบุ๊คฝากไปกดด้วย
ค่ะ
ก็เราจะเอาคลิปพวกนี้แหละไปตัดสั้นๆแล้วก็ลงใน YouTube เยอะเลยพี่โอ้ตอนนี้คนตาม 5-6 หมื่นคนแล้วนะฝากไปติดตามกันด้วย นะครับผม พิมพ์ภาษาไทยว่าครัวเชฟบุ๊คใน YouTube พี่เจอเลยครัวเชฟบุ๊คภาษาไทยเลย
พอใส่น้ำปลาแล้วเข้ากันเลย
หอมเลยนะ
หอมเลย
กลิ่นมาเลยนะ อ่ะ ทีนี้ถ้ามันใสแบบนี้มันก็ไม่น่ากินถูกไหม
ค่ะ
เอาละเดี๋ยวนะ สุกแล้วตามด้วยเลือดเลยเลือดเยอะเพราะเลือดมันเก็บไม่ได้ก็ใส่หมดเลย
อืม
เอาละเลือดลงไปแล้วนะ ปรุงรสแล้วเลือดแล้วปรุงรสแค่น้ำปลาน้ำตาลเองพี่ ครับ
อืม
พี่ขนมจีนแกงไก่รสจะจัดนะถ้าพี่ทำรสอ่อนไปกินกับขนมจีนแล้วจืดนะ
อืม
ปั๊บทีนี้อ้าวชิบหายลืมใส่ฟัก
อืมอย่าพูด
ขอโทษครับพี่มีคำหยาบโชคดีนะเนี่ยเป็นฟักเขียวมันสุกเร็ว
<laughs> ใช่
จริงมันต้องใส่ฟักก่อนเลือดเดี๋ยวเลือดมันเละ หันมาเจอลืมใส่หันมาแล้วลืมใส่อ่ะ
ดีนะ ดีนะไม่ปิดไฟแล้ว
โอ้ตายแล้ว
ขอบคุณเชฟบุ๊คค่ะได้ความรู้ทำอาหารเยอะเลยค่ะ
นี่ ถ้าผมใช้ฟักแก่นี่ตายแล้วนะจบแล้วนะคือกว่าฟักแก่จะสุกนี่เลือดแหลกเลยนะแต่โชคดีวันนี้ใช้ฟักอ่อนนะครับนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมผมไม่ใช้ฟักอ่อน
เลือดเละแล้ว ชอบค่ะเชฟกินกับขนมจีนอร่อย
ใช่ แต่ย้ำไงแกงไก่มันต้องไม่มันเหมือนแกงเขียวหวานถ้ามันมันเหมือนแกงเขียวหวานมันจะกินแล้วมันก็ไปกินแกงเขียวหวานไม่ได้อย่าไปกินแกงไก่
อืมก็กินแกงเขียวหวานกับน้ำจีน
ถูก แล้วนี้พี่ก็ปิด
อบไปเลยไม่เคยกินอ่ะแบบนี้อร่อยเหมือนใส่กะทิไหมอันนี้ก็ใส่กะทิ
ใส่พี่ใส่แต่แค่เทคนิคการใส่มันไม่เหมือนกันเดี๋ยวผมทำให้ดู
ค่ะ
พี่ ผมเป็นโรคจิตนะเวลาผมทำอาหารผมเห็นครัวเลอะไม่ได้
ต้องเช็ด
<laughs> เช็ดตลอดคือผัดไปเช็ดไปผัดไปเช็ดไปอย่างเงี้ย คือเป็นโรคจิตจริงๆพี่ผมเป็นคนแบบเห็นครัวเลอะไม่ได้ผมหงุดหงิด
โอ้โห เนี่ยแป๊บเดียวสุก
น่ากินนะ
น่ากินเลย
ใช้น้ำซุปในการทำแต่ว่าถ้าเป็นแกงที่มันใสแบบนี้มันก็ไม่น่ากินทีนี้อยากรู้ไหมว่าฟักมันสุกหรือเปล่าเอาส้อมมาพี่เอาส้อมมาจิ้ม
อืม
ส้อมมาจิ้ม ไม่ต้องกิน นะครับไม่เสนอแนะให้เอาชิมฟักเพราะว่าฟักเนี่ยร้อนๆโยนใส่จระเข้ยังตายนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเอาฟักจากหม้อขึ้นมาชิมลิ้นพี่ต้องแบบโคตรไม่ธรรมดา
พี่
เอาละปิดไว้ อ่ะสุกแล้วปรุงรสเสร็จแล้ว
อ่า
นี่เคล็ดลับตอนจบมันเป็นแกงกะทิมันต้องมีกะทิแต่จะใส่ยังไงไม่ให้มันแตกมันใส่ตอนจบแค่นี้
อ๋อ
ใส่แค่นี้ตอนจบแค่นี้เลย
ค่ะ
มันสวยๆขึ้นมาเลยสีสวยเลยเห็นไหมพอใส่ลงไป
ใช่
ตามด้วยโหระพากับพริกให้สวยปั๊บคนแกงไก่ไหม
แกงไก่เลย
แกงไก่เลยเลี่ยนไหมไม่เลี่ยนครับเพราะว่ากะทิลงทีหลังยังไม่ทันแตกมันเดี๋ยวปิดไฟเลย
อืมที่ต้มนานๆคือกะทิมันแตกมันไปแล้ว
ถูกต้องเราต้มนานๆเมื่อกี้เราใช้น้ำเปล่าในการต้มแล้วเราเอาหัวกะทิราดแล้วหัวกะทิราดแบบนี้
มัน
กะทิยังไม่แตกมันนะกะทิจะเข้มข้นอร่อยมากแล้วก็มีมันกำลังดีเลยพี่ดูมันที่ลอยไหม
เนี่ยสีสวยเลย
ทุกอย่างเป๊ะไม่ข้นเหมือนแกงเขียวหวานไม่เลี่ยนดูน้ำได้เลย
ใช่
นี่คือเคล็ดลับพี่เอาไปทำขายได้เลยแล้วก็กำไรดีด้วยเพราะประหยัดกะทิ
อืม
บางที่ต้มกะทิทั้งหัวทั้งหางโหเปลืองเลยนี่จบนี่กะทิขวดนึงยังไม่หมดเลยดูดิ
ใช่ เนี่ย
นี่ใช้ไปครึ่งขวดนะ ขอบคุณอัมพวานะครับที่ส่งกะทิมาให้เรานะครับใช้ดีจริง
แล้วก็เราก็แกงกะทิกันทุกคน
เราแกงกะทิกันเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ดูได้เลยน้ำกะทิผม ไม่ข้นไม่เลี่ยนและดูลักษณะมันเห็นไหมถ้าคนทำมันไม่ดีมันจะลอยเป็นแพเลยใช่ไหมอันนี้มันกระจายแบบลงตัวเลยเห็นไหม
อืม นี่ อืม
นี่แหละครับคือแกงไก่นะแกงไก่มันจะมันน้อยนะครับผม
ค่ะ
ถ้าเป็นแกงเขียวหวานหรือเป็นแกงพวกพะแนงมัสมั่นมันจะมันเยอะเพราะฉะนั้นวิธีทำมันจะต่างกันครับ
อืม
อาหารไทยโบราณนะครับเป็นอาหารที่ ไม่ได้เน้นวัตถุดิบไม่เหมือนอาหารต่างชาติอาหารต่างชาติเวลากินอาหารฝรั่งพรีเมียมพี่กินอะไรคาเวียร์กินทัฟเฟิลกินฟัวกรากินอะไรเงี้ยวัตถุดิบหรูๆอาหารไทยคือวัตถุดิบพื้นบ้านแต่ใครมีเทคนิคทำให้อร่อย
อืม นี่เสร็จแล้ว
เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าอาหารไทยเป็นอาหารที่มีเสน่ห์ระดับโลกไงพี่ เพราะมันเลียนแบบโคตรยากพี่อาหารไทยมันเลียนแบบยากจริงๆมันไม่ใช่ว่าแบบคุณรู้ว่าเขาใส่อะไรบ้างแล้วคุณจะทำได้
ค่ะ
คุณรู้ไหมเขาใส่ตอนไหนใส่จังหวะไหนใส่เวลาไหนใส่อะไรก่อนอะไรหลังยากมาก
อืม
แล้วจริงๆแล้วไม่มีทฤษฎีตายตัวด้วยประยุกต์ไปได้เรื่อยๆเนี่ยถ้าเทียบกับซุปฝรั่งเหรอ อ๋อเอามาผัดเอาแป้งสาลีมาผัดกับกระเทียมใส่หอมไปหน่อยผัดผัดจนเหลืองเทครีมกับซุปจบแล้ว
อืม
ของไทยเทมั่วๆเทของไทยเนี่ยใส่กะทิก่อนกับใส่น้ำก่อนยังต่างกันเลยคิดดูดิใช่ไหม
ใช่พี่ต่างจริง
ต่างจริงพี่ดูได้เลยอ่ะ
ดูเทคนิคพี่ค่ะ
พี่ดูได้เลยว่าน่ากินไหมนะเทคนิควันนี้ผมสอนแบบละเอียดไปแล้วยังไงฝากแชร์ให้ผมด้วยแค่นั้น
ค่ะ อืม มาดู
ผมไม่ขออะไรมากผมสอนพี่แบบละเอียดยิบยิบพี่ ผมบอกก่อนนะพี่ช่วยแชร์ให้ผมหน่อยนะพี่ไปเรียนคอร์สอาหารไทยโบราณแบบนี้ พี่โดนไม่ต่ำกว่าหัวละ 1,900 นะ
อืม
อย่างถูกๆอะนะ ไม่มีนะหัวละ990ไม่มีใครเขาสอนพี่นะอาหารไทยโบราณอย่างเงี้ย
ชอบแกงแบบนี้ ไม่มันอ่ะ
เนี่ย
ทำเป็นแกงอย่างอื่นได้ไหม
ได้พี่เอาไปประยุกต์ได้เลย
อืม
นะครับพี่อาหารไม่มีถูกผิดพี่ไปจัดได้เลยคนที่เขาทำไม่เหมือนผม ก็อย่าไปว่าเขาผิดมันไม่ผิดพี่มันแล้วแต่ความชอบบางคนเขาบอกก็พี่ชอบมันเลี่ยนๆไงบุ๊กอ่ะก็โอเคไงก็เลี่ยนๆมันๆไปสิ
อืม ก็แล้วแต่เลยใช่
ไม่ได้ว่าอะไรไงไม่ได้บอกว่าผิดนะมันแล้วแต่ชอบไง
อืม
เนี่ย
นี่ จานนี้เจอจานนี้จบเลย
จบข่าว และที่เด็ดสุดคือได้มาจากอาหารไทยโปรตุเกสคือใส่ตับไม้เอ้ยอ่ะไม่ค่อยมีนะแกงไก่ใส่ตับนะ
ไม่เคยเจอ
ถ้าใส่เลือดนี่ธรรมดาใช่ไหม
ใส่ตับด้วย
แต่นี่ใส่ตับด้วยดูดิ ผมลาไปก่อนแล้วครับพี่ๆ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ